มาดูบทสุดท้ายของเราก็คือบทที่สิบสอง บทที่สิบสองจะเป็นการสรุปผลเกี่ยวกับประพจน์เชิงปริมาณ การสรุปผล เกี่ยวกับประพจน์ เชิงปริมาณ สำหรับในหัวข้อนี้เราจะกล่าวถึงการสรุปผลเมื่อตัวบ่งปริมาณมีความเกี่ยวข้องกับการสรุปผล ซึ่งเราจะใช้กฎข้อที่ เจ็ดถึงแปด ในบทที่ สิบเอ็ด มาช่วยในการ สรุปผลว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่ อันนี้บอกก่อนเลยว่าเราจะใช้ตาราง ไม่ใช่ตาราง แผนผังอนุมาน ในการช่วยการสรุปผล อาจารย์ขอไปดึง แผนผังอนุมานมาก่อน นี่ แผนผังอนุมาน ซึ่งอันนี้ในบทที่ สิบสอง จะมีการอนุมานโดยตรงกับการอนุมานโดยอ้อม อันนี้จะเป็นการอนุมานโดยตรง สิบสองจุดหนึ่ง จะเป็นการอนุมาน โดยตรง จริงๆแล้วเราก็ได้ทำ อีตัวการสรุปผลจากแผนผัง การอนุมานไปแล้วในบทที่ สิบเอ็ด ถูกต้องไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกับการที่ว่าหนูเอามันมาทบทวน อ่ะ ทำยังไงลืมไปแล้วเรามาทวนกัน โจทย์ของเขาก็จะเหมือนเดิมเลย ก็คือเขาจะให้หนูหาผลจากเหตุที่กำหนดให้ เขาจะให้หนูหา จงหา ผล สรุป จากเหตุที่กำหนดให้ ข้อที่หนึ่ง ถ้าอาจารย์มีเหตุ เหตุบอกว่า คนที่ชอบซื้อหวยทุกคนเป็นคนจน คนที่ชอบ ซื้อหวย ทุกคน เป็นคนจน การหาผลจากเหตุข้อนี้บอกแล้วว่าเราจะใช้แผนผังอนุมาน ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นหนูก็ต้องมาแปลงก่อนว่าตัวนี้เป็นประพจน์แบบไหน A E I O อันนี้เป็นคนที่ชอบซื้อหวยทุกคน ทุกคน ทุกคน เป็น อันนี้ประพจน์ชนิดไหนคะ ประพจน์ชนิด A ถูกต้องไหมคะ หนูก็มาดูแผนผังอนุมาน A ของหนู หนูก็มาดูลูกศรว่ามันชี้ไปทางไหนบ้าง มันก็ชี้ไปทาง I ชี้ไปทางนิเสธ O แล้วก็ชี้ไปทางนิเสธ E ดังนั้นผลที่ได้จากแผนผังอนุมานก็จะมีอยู่สามข้อ ผลที่ได้ก็จะได้อะไรคะ นิเสธ E อะไรอีก I แล้วก็นิเสธ O หนูก็แปลงเป็นประโยค นิเสธ E คำว่านิเสธก็คือ ไม่ใช่ที่ว่า ถูกต้องไหมคะ E ล่ะคะ E ก็คือ ปฏิเสธทั่วไป ถูกต้องไหมคะ มันก็คือ คนที่ชอบ ซื้อหวย ทุกคน เป็นหรือไม่เป็นคะ ต้องบอกว่าไม่เป็น คนจน ตรงไหมอ่ะ อันนี้คือนิเสธ E อาจารย์ขอเลื่อน อันทีนี้ I I คืออะไร A E I O I ก็คือยืนยันบางสิ่ง ถูกต้องไหม มันก็คืออะไรลูก ก็คือคนที่ชอบซื้อหวย บางคน บางคน เป็นหรือไม่เป็น เป็น คนจน อันสุดท้ายคือนิเสธ O นิเสธคือไม่ใช่ที่ว่า O คืออะไรคะ ปฏิเสธบางส่วน ถูกต้องไหม อันนี้ก็จะเป็นคนที่ชอบซื้อหวย บางคนเป็นหรือไม่เป็นคะ ไม่เป็น คนจน อันนี้คือนิเสธ O ทีนี้เอาอีกข้อนึง เอาอีกข้อนึง ข้อที่สอง ให้หาผลจากเหตุที่ว่า เหตุบอกว่า ใช่ว่าจะมีคนมาบริจาคเงินง่ายๆ หนูแปลงประโยค ใช่ว่าจะมีคนมาบริจาคเงินง่ายๆก่อน ใช่ว่ามันก็คือ ไม่ใช่ที่ว่า ถูกต้องไหม จะมีคน คนบางคนหรือคนทุกคน มันจะต้องเป็นคนบางคน ถูกต้องไหมคะ จะต้องเป็นผู้บริจาคเงินง่ายๆอืมอันนี้ไม่ใช่ที่ว่าก็คือนิเสธ คนบางคนเป็นผู้บริจาคเงินง่ายๆ ก็คืออะไรคะ บางคนเป็นก็คือ I ถูกต้องไหมคะ บางคนเป็นก็คือยืนยันบางส่วน ถูกต้องไหมคะ อ่ะหนูก็มาดูนิเสธ I จากแผนผังอนุมาน นิเสธ I จากแผนผังอนุมานดูลูกศรเลยชี้ไปทางไหนบ้าง ก็จะเป็นนิเสธ A E แล้วก็ O หนูก็เอามาเขียน ผลของหนูก็จะมีสามข้อ ผลก็คืออะไรบ้างนะ E อะไรอีก นิเสธ A แล้วก็ O E ก็คือ ยืนยัน ไม่ใช่สิ E ก็คือปฏิเสธทั่วไป มันก็คืออะไรคะ คนทุกคน ไม่เป็น ผู้บริจาคเงิน ง่ายๆ ถูกต้องไหม นิเสธ A นิเสธคือไม่ใช่ที่ว่า A ก็คือคนทุกคนเป็น ถูกต้องไหมคะ คนทุกคน เป็นผู้บริจาคเงิน ง่ายๆ O ล่ะคะ O ก็คือปฏิเสธบางส่วนก็คือคนบางคน ไม่เป็น ผู้บริจาคเงิน ง่ายๆ อันนี้เป็นตัวอย่าง